สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเล่นน้ำทะเลครับครับ นี่ลงทะเลครับวันนี้ พาพี่น้องมาเล่นน้ำทะเลบรรยากาศงามๆพี่น้อง บรรยากาศน้ำทะเลครับผม ในเกาหลีครับ นี่ครับลงทะเล ไม่เห็นหอยพี่น้องมื้อนี้ไม่เห็นหอยส้นบุกครับผม พาพี่น้องไม่เห็นหอยส้นบุก มาต่างมาเที่ยว ได้มาเที่ยวน้ำ มาเห็นหอยน้ำครับผม เบิ่งครับบรรยากาศน้ำทะเลครับ ในทะเลนี่ก็จะมีไอ้เขาเลี้ยงหอยส้นบุกเลี้ยงสาหร่ายครับเกาหลี นี่ครับ นี่ก็คือแพร่แพร่หอยครับเนี่ย นี่แพร่หอยพี่น้องเนาะนี่แพร่หอย นี่ครับแพร่หอยเกาหลีเกาหลีครับเนี่ย ไอ้ส้มบรรยากาศข้างๆไปก่อนครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างๆไปก่อนบรรยากาศในทะเลนะครับ งามครับนี่ บรรยากาศงามครับ สรุปหัวใจครับผม นี่ครับ จะมีเรือเรือเรือไอ้พวกที่เขาลงมาทะเลลงเขาเลี้ยงหอยเขามาเห็ดหอยของเขาครับ มันนี่ก็มาเห็ดหอย กันครับมันนี่ก็ครับ ไปเบิ่งบรรยากาศในทะเลน้ำ ไปพี่น้อง ไปพายเบิ่งหอยครับ นี่ครับ พายพี่น้องเบิ่งหอย นี่เป็นกระสังหอยพี่น้องกระสังหอยหอยส้นบุกครับมันส้นบุกเกาหลี นี่ครับ นี่พี่น้องแนม นี่ครับกระสังนี่เป็นกระสังหอยครับนี่ แต่ละกระสังก็จะมีเขาจะเลี้ยงในแผงพี่น้อง นี่ครับ เลี้ยงในแผงครับนี่ มันจะมีแผงอยู่ใน นี่ครับนี่ มันจะเป็นแผงครับพี่น้อง นี่นะพี่น้อง ต้องดึงเมื่อไหร่พี่น้อง หนักแห้งหอยหนักไร หอยอยู่นี่ เป็นบ่อแต่ละบ่อ นี่ครับ มันเป็นพันๆบ่อเลยพี่น้องนะครับ คนครับหลายกันนี่หลายแพร่ครับ แพร่หนึ่งก็เป็นร้อยสองร้อยบ่อครับนี่ครับนี่ครับ นี่แต่ละบ่อมันจะมีมันจะเป็นแผงเดี๋ยวพาหน่อยพี่น้องมึงครับล่างย่างพวกนี้เลย พี่น้อง แต่ว่า ในขางในแนวเนี่ยในข้างๆแพร่ก็จะมีแนวปะการังมาอาศัยอยู่พี่น้องนี่พี่น้องแนว แนวปะการังมาอาศัยอยู่ครับปะการังอันนี้ไอเป็นเป็นสไลด์นี่พี่น้อง นี่นี่นี่ เมื่อกอยุ่งขางยุ่งขางแค่ครับ เนี่ยอันนี้ ก็กินได้ครับ นี่เหรอ นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเนี่ย อันนี้เป็นสไลด์ สไลด์ยุ่งขางขึ้นมาหมดอันนี้ก็สามารถกินได้พี่น้องนี่ เอาไปเฮ็ดขายกันไปไปไปแปรรูปขายครับนี่พี่น้องเข้าพี่น้องย่างไปช่วงเลยครับ ไม่แพ้พี่น้อง นี่เลยพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องเนี่ยพี่น้องเนี่ยครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ้านเป็นซุ้มเขาเกาหลีเขา เขาใส่เวลาหอยขึ้นมาเขาใส่นั่งเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง นี่ครับ เขาจะใส่นั่งเฮ็ดงานพี่น้อง เอาแพขึ้น มีมันมีหลายเจ้าพี่น้อง เจ้าอยู่ข้างมีหลายเจ้าเขาลงมาเฮ็ดเกาหลีเขาลงมาเฮ็ด อันนี้ก็คือกันครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นแพที่ผมมาเฮ็ดมื้อนี้ครับนี่ก็ไม่หอยนี่ก็เป็นเคียนครับ เนี่ยเขาจะเคียนเคียนตัวนี้อ่ะ จะยกยกขึ้นมาทีละบ่อครับนี่นี่มันจะเป็นผาหูอยู่นี่ครับนี่นี่ครับ บ่อหนึ่งจะมีครับนี่ นี่บ่อหนึ่งนี่ เขาจะแก้เชือกออก นี่ครับมันเป็น เป็นแพไอ้ ใส่ พี วี ซี ครับนี่ครับอยู่ข้างๆใส่ยางหอยลายตรงนี้ครับนี่มีพลาสติกนี่ครับ เฮ็ดยาวไปแล้วก็เป็นเอาไอ้ เอาตะข่ายนี่พี่น้องนี่ ตะข่ายนี่ตะข่ายนี่ครับนี่นี่ มามัดครับมัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ มีแผงแล้วก็จะมีแผงไอ้ มีแผงสองแผงครับแผงให้หอยจับไว้ให้หอยจับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งแผงที่แผงที่เข้าขึ้นแล้วครับครับพุ่นครับพี่น้อง มันก็คือแผงเดียวขึ้นแล้วพี่น้องนะ เอาขึ้นแล้วเขาเอาหอยขึ้นแล้วเขาจะตั้งไว้พี่น้อง ไปพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งยังเบิ่ง หลายบ่อเลยพี่น้อง อันนั้นคือคือม้วนเอาขึ้นแล้วพี่น้องที่ตั้งอยู่ข้างแต่มันมันขามยางไปว่าได้พี่น้อง ไกลกันนี่คือนี่ครับเป็นแผงซึ่ง ที่ยุ่งขบวนเข้าขึ้นแล้วครับพี่น้อง เอาขึ้นแล้วเขาจะตั้งไว้ครับ ย่างไปว่าได้สิพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆกันย่างไปว่าได้พี่น้องขามว่าได้ น้ำเลิกครับผม ว่าได้มันแพมันห่างกันพี่น้อง พี่น้อง บรรยากาศก็งามงามพี่น้อง ทางงามหลายอี นะ มาเฮ็ดงานนำได้มาเที่ยวนำต่างมาเที่ยวนำดีกันครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเนี่ยเธอบอกครับ ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ นี่ล่ะบ่อนี่เพิ่นเอาขึ้นสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ไปใกล้ๆ เพิ่นจะเอาเคียนนี่ยกครับพี่น้อง เคียนยกขึ้นทีละบ่อทีละบ่อยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็ ยกขึ้นแล้วก็ไอ้ มันก็คือเพิ่นพักเขาครับครับ เนี่ยเอาเคียนยกขึ้นไปก็จะเอาน้ำยาราดใส่ครับเป็นจะเป็นแผงก็จะมาน้ำยาใส่หอยมันก็จะลดลง ลดลงครับ พอหอยลดลง หอยลงก็จะจะเอาไอ้ไอ้มันจะมีตรงนี้ครับใส่ลงครับ เพราะว่าหอยลูกนึงไงมันจะมีสาหร่ายไปเกาะที่หอยชนบุกครับ สาหร่ายไปเกาะอยู่หอยชนบุกแล้วมันก็ยิง ผมเบิ่งครับไปยิงยิงไอ้ หอยนางรมออกครับ ยิงออกนะครับ ยิงหอยนางรมออก ให้มันงามๆแล้วเพิ่นก็สิคัดไซส์พี่น้อง คัดไซส์แล้วก็เอาลงมาไว้น้ำไว้ถ้าขายครับ นี่ก็อยู่ข้างบนเพิ่นนั่งกำลังเครื่องคัดไซส์อยู่ เป็นช่วงคัดไซส์เนาะ ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ช่วงเพิ่นเฮ็ดงานคัดไซส์จะได้เบิ่งครับ คัดไซส์ นี่ล่ะเครนพี่น้องเครนไว้ถ้ายก เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิไปเบิ่งขั้นตอนเริ่มเฮ็ดงานจริงครับขั้นตอนการเฮ็ดงาน คือการที่เพิ่น ขึ้นเอาขึ้นไปแล้วก็ เพิ่นเอาขึ้นแล้วเพิ่นก็ เอาออกจากแผงจั่งใดเอาออกจากแผงจั่งใดแล้วก็ไอ้ ไปคัดไซส์จั่งใดนะเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งจักหน่อยนะ นี่พี่น้อง นี่หอยขึ้นมาจากทะเลจั่งซี้ครับมันขึ้นมาอยู่ นี่ครับ มาจากทะเลพี่น้อง เนี่ยมันมาจับอยู่นี่ครับ เป็นแผงที่เขาลงในทะเลครับ นี่พี่น้องเนี่ย ก็หอยครับ เนี่ยไม้ผู้หญิงเขาเจ๊เขาเจียครับ ผู้หญิงเจียแล้วในครับเจีย เขามาแจอยู่นี่ ใส่เครื่องแจ๊แจ๊ตัวนี้ที่มันบ่งามครับ แจ๊บางนี่พี่น้อง แจ๊บางบ่งามดอก นี่จะ ของบางงามเขาก็แจ๊ออกมันก็มีดังๆแจ๊แจ๊เป็นเครื่องเจียในเครื่องใดเขาเจาะครับนี่ครับเจาะ เขาใส่เขี้ยนยกขึ้นมาพี่น้อง ยกขึ้นมาก็มาตั้งลงกับน้ำยาฉีดน้ำยาฉีดครับ นี่ทางน้ำยาครับ เอาน้ำยามาฉีดใส่นี่มันก็ หอยก็จะตกลงครับ เป็นเช่นครับพี่น้อง เช่นยกขึ้นมาจากนี่ครับยกขึ้นยกขึ้นมา ยกขึ้นมาจากในน้ำครับข้างใน นี่ครับยกขึ้นมาจากบ่อมันยกขึ้นมานี่ครับเป็นแผงจะแผงเลยครับ แผงก็จะว่างอย่างนี้พี่น้อง แผงว่างอย่างนี้ก็ยกมาที่ได้แผง ยกมานี่ยกมาตั้งเทมยาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ผมมาแกะแล้วก็คัดใส่ครับข้างในข้างในเป็นการคัดใส่ครับข้างใน คัดใส่น้อยใส่ใหญ่ครับข้างใน พี่น้อง เป็นหอยส้นบุกเอิญหอยส้นบุกนะครับ หอยส้นบุกเกาหลีครับ ว้า นี่พี่น้อง เนี่ยวิธีการยิงครับพี่น้อง ยิงเอาความทำความสะอาดออกแล้วก็ไปคัดนะครับคัดอยู่ตรงนะครับ นี่พี่น้องนี่แหละครับ หลังจากคุณมาจากแพร่ก็มาเฮ็ดได้นี่พี่น้องเลย
ทำเจ้าโกงเนี่ย น้ำเบิดน้ำสู
นี่พี่น้องเนี่ย นี่ทำความสะอาดให้มันสะอาดพี่น้อง เออ ยิ่งทำความสะอาดแล้วก็นำไปคัดครับนำไป คัดใส่ครับขายครับผม นั่นก็เป็นหม้องคัดใส่ขายครับ ยิ่งเอาความทำความสะอาดออกแล้วก็ไปคัดนะครับคัดอยู่หม้องนั้นครับ นี่พี่น้อง นี่พี่น้องนี่แหละครับ หลังจากขึ้นมาจากแพก็มาเฮ็ดได้นี่พี่น้องเอ้ย
เจ้าโยกแบบ น้ำเบิดเอาอยู่
นี่พี่น้องเนี่ย นี่ครับ ยิ่งทำความสะอาดให้มันสะอาดพี่น้อง เออ ยิ่งทำความสะอาดแล้วก็นำไปคัดครับนำไป คัดใส่ครับขายครับผม ตอนนี้กำลังเอาหอยขึ้นขายพี่น้อง หอยขึ้นจำหน่ายครับ ต้องรถ รถมารับหอยไปขาย